ดูดวงชาวราศีพฤษภ แค้นมานาน ดวงนี้เอาคืน10เท่า ด้วยเรื่องราวต่างๆที่โดนจัดหนักจัดเต็มมาโดนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังตกตำแหน่งมีดดาบปักเต็มหลัง นะผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวนะผมโดนอะไรมาบ้างล่ะ นะผมมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วที่จะต้องจัดหนักจัดเต็มท่านจะริเริ่มต้นเข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกับเรื่องราวใหม่ๆเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังจะทำให้ศัตรูของท่านตกตำแหน่งยาจก นะผมชีวิตตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินปีศาจหมู่มารพังพินาศ นะผมเขาเรียกว่าเอากลับเอาคืน10เท่า ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านจะเริ่มมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่ง The Lover นะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงมันตกตำแหน่งที่ดีธุรกิจการงานการเงินราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารตกตำแหน่ง The Sun บังเกิดขึ้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะปักธงรอเตรียมตัวชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี การยืนหยัดต่อสู้การแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้อดทนอดกั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่แทบจะทนไม่ไหวแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านจะได้ค้นพบกับแสงสว่างส่องแสงตะเกียงทองมาสู่ตัวท่าน นะผมแล้วเราก็บ่งบอกถึงว่าท่านอาจจะเป็นถึงทางตันถึงเรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้องนะผมรีบจัดหนักจัดเต็มและหลบหลีกซ่อนเร้นหลีกหนีออกไป นะผมเรื่องราวต่างๆธุรกิจการงานการเงินจะมีเกณฑ์ชะตาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ดูแบบนี้นะผมถึงเวลาการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงก็หลบไปเรื่อยๆนะครับผมปัญหาต่างๆมีเอาไว้ไม่ใช่เพื่อปะทะ มีเอาไว้เพื่อแก้ไขเพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ในการตรวจเช็คในโชคชะตามันตรวจเช็คดวงชะตาตัวเองว่าควรที่จะต้องทำแบบไหนนะเพราะว่าดวงแต่ละวันไม่เหมือนกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่านก็ดูสิว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแบบไหน ในเมื่อการที่ท่านจะส่งมอบนะเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่มก็แปลว่าขอทำนายว่าโชคชะตานี้จะมีโอกาสทองเหรียญใหญ่เบอเริ่มก็คือเลขเสี่ยงนำโชคก็ได้ นะผมหรือว่าธุรกิจมรดกตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ในโชคชะตาของท่านการพลิกเปลี่ยนแปรผันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ เกี่ยวกับเรื่องคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี เรื่องราวดีๆมีไหมมีแต่ต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆไปก่อน นะผมดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาแล้วนะที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นและพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะไฟ นะผมในเกณฑ์ชะตาที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมันไม่ใช่เรื่องนะครับผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและทำชีวิตให้มีความสุขถึงแม้ท่านจะเครียดเรื่องปัญหาต่างๆที่จะต้องแก้ไข ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในโชคชะตาจะต้องริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย ครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า เรื่องราวต่างๆนะครับผมเหมือนโดนกลั่นแกล้งเกี่ยวกับเรื่องราวไสยศาสตร์แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าไปสนใจอยู่ของท่านให้มีความสุข นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ